วีรบุรุษวังน้ำขาว ดร.ป๋วย อึ้งภากรณ์กับภารกิจลับกระโดดร่มสู่ประเทศไทย คุณรู้ไหมว่า ดร.ป๋วย อึ้งภากรณ์ไม่ได้เป็นเพียงนักเศรษฐศาสตร์ระดับโลก แต่ยังเป็นวีรบุรุษในสงครามโลกครั้งที่2ในปีพุทธศักราช 2487 ชายคนนี้ใช้ชื่อจัดตั้งว่า นายเข้ม เย็นยิ่ง ได้รับการฝึกการรบแบบกองโจรในอินเดีย ก่อนรับภารกิจสำคัญที่สุดในชีวิต กระโดดร่มลักลอบกลับเข้าประเทศไทย กลางเดือนมีนาคม ป๋วยกระโดดร่มลงที่บ้านวังน้ำขาว จังหวัดชัยนาท แม้จะถูกเจ้าหน้าที่จับตัวทันที แต่ด้วยความช่วยเหลือจากตำรวจที่เป็นสมาชิกเสรีไทย เขาสามารถติดต่อกับนายปรีดีพนมยงค์เพื่อประสานงานระหว่างเสรีไทยในประเทศและนอกประเทศได้สำเร็จ นี่คือภารกิจที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง แต่มีความสำคัญยิ่งต่อการต่อสู้เพื่อเอกราชของไทย และทำให้เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษวังน้ำขาว คุณเคยได้ยินเรื่องราวนี้มาก่อนหรือไม่ ดร.ป๋วยไม่ได้เป็นเพียงนักวิชาการ แต่ยังเป็นนักสู้ที่แท้จริง รับชมเรื่องราวเต็มๆของภารกิจลับนี้ได้ที่ลิงก์ด้านล่าง